กดติดตามช่อง The Star เก้าห้าสี่ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอดาวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ คนวันเสาร์ขอต้อนรับสู่ The Star เก้าห้าสี่ Channel เปิดดวงกับหมอดาวนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดดวงชะตานะของคนที่เกิดวันเสาร์ในเดือนตุลาคมนะคะว่า ดวงโดยภาพรวมของชาววันเสาร์จะเป็นอย่างไรนะคะ การอ่านดวงแบบนี้เป็นการอ่านแบบภาพรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงเฉพาะเจาะจงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ขอให้ชาววันเสาร์ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ รับพลังงานด้านดี รับพลังงานด้านบวกนะคะสำหรับท่านที่ต้องการปรึกษาดูดวงเป็นการส่วนตัวเป็นดวงของคุณเองแบบเฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคล คุณสามารถสแกน คิว อาร์ Code แอดไลน์ ไอ ดี ตามรายละเอียดที่ขึ้นไว้ให้นี้ได้เลยนะคะ ใครที่อยากจะสนับสนุนช่องของหมอดาวนะ ให้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป คุณสามารถกดปุ่ม Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจได้นะคะ หรือเข้าไปดูในรายละเอียดช่องทางที่จะสนับสนุนช่องหมอดาวก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง The Star เก้าห้าสี่ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ดวงของคนวันเสาร์พื้นดวงของคุณลักษณะนิสัยของคุณนะคะ คุณเป็นคนที่เข้มแข็งอดทน แน่นอนดาวเสาร์นะคะ เป็นตัวตนของคุณอยู่แล้วนะคะ ไม่ค่อยยอมแพ้อะไรง่ายๆ เงียบขรึมนะนะคะ แต่เป็นคนจริงใจและซื่อสัตย์ ชอบเก็บความรู้สึกนะคะ ไม่ค่อยชอบพูดมากอะไรนะ คนวันเสาร์เวลารักใครรักจริง จริงจังลึกซึ้งนะคะ แต่บางครั้งก็แสดงออกไม่ค่อยเก่งนะคะ ชาววันเสาร์เนี่ยใช้การกระทำมากกว่านั่นเองนะคะ นี่คือตัวตนของคุณนะคะ วันนี้หมอดาวจะใช้ไพ่ Universe Oracle ในการเปิดดวงชะตา ภาพรวมของคนวันเสาร์ ตัวตนการงานการเงินความรักสุขภาพ ไพ่อยากจะบอกนะคะ กับชาววันเสาร์ว่าอย่างไรนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวของคนวันเสาร์ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ ด้วยบารมีแห่งองค์พ่อพิฆเนศ บารมีแห่งองค์เทพทุกๆพระองค์ที่อยู่ในไพ่สำรับนี้ ครูบาอาจารย์องค์ปู่ฤาษีร้อยแปด องค์ปู่ฤาษีนารอด องค์พญาพิเภกโหราจารย์ อาจารย์พาเมล่าคอแมนสมิธ ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ข้าพเจ้าขอบูชา ด้วยอานุภาพวิชาดวงชะตาไพ่ยิปซี ไพ่ออราเคิล ขอญาณสว่างให้ดวงชัดเจน ขออนุญาตเปิดดวงของคนวันเสาร์ในเดือนตุลาคมนี้ ได้อย่างเที่ยงตรงและแม่นยำ สิ่งใดที่เป็นคุณงามความดีขอให้สำเร็จสมหวัง สิ่งใดที่เป็นเคราะห์ภัย ขอให้สลายหายสิ้น ขอให้มีคำตอบ มีทางออกและคำแนะนำที่ดีให้กับคนวันเสาร์ด้วยนะคะ สาธุ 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 เรามาดูสิคะ คนวันเสาร์ตัวตนของคุณ คิดยังไง การงานคุณเป็นอย่างไร คนวันเสาร์นะคะ ตัวตนของคนวันเสาร์ค่ะ ชาววันเสาร์เป็นคนค่อนข้างที่จะเพียบพร้อมนะ นะคะ คนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้อาจจะเป็นคนวันเสาร์ที่แบบ ตั้งตัวได้ มีหน้าที่การงานที่ดีมั่นคงนะคะ รวมถึงคนวันเสาร์ที่อายุเยอะแล้ว บางคน สี่สิบ อัพนะคะ ส่วนใหญ่ที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่แบบ มีครอบครัวแล้วนะคะ หรือว่ามีคนรักอะไรที่เป็น เป็นครอบครัว เป็นครอบครัวใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือชาววันเสาร์คุณเป็นคนที่ดูแลครอบครัว มีคุณพ่อคุณแม่ที่ต้องรับผิดชอบดูแลเลี้ยงดู นะคะ ให้ความอบอุ่น ให้ความรัก ความเอาใจใส่คนในครอบครัวได้เป็นอย่างดีนะ ชาววันเสาร์นะคะ คุณเป็นคนที่บางครั้งเนี่ย มีอะไรเนี่ย คุณไม่พูดทั้งหมดเนี่ย ตามนิสัยคุณเลยนะคะ บางทีคุณเห็นอะไรคุณก็ทำเป็นแบบว่าปิดตาข้างนึง เออ หรือว่าทำเป็นมองไม่เห็น ทำเป็นมองข้ามในจุดบกพร่องของ ใครคนใดคนหนึ่ง อ่า เขาอาจจะเป็นลูกน้องคุณ เป็นลูกจ้างคุณ เออ นะคะ หรือว่าเป็นผู้บังคับบัญชาคุณ คุณมองว่าคนเราเนี่ยมีจุดดีและจุดเสียนะ คุณเลือกที่จะมองข้ามจุดเสียเข้าไป ไปมองในคุณงามความดีเขามากกว่า ค่อนข้างเป็นคนคิดบวกนะ คนวันเสาร์นะคะ ในเดือนตุลานะ มองข้ามอะไรหยวนได้หยวนนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เก่งในเรื่องของการงาน มีความคิดสร้างสรรค์ มีความคิดที่เป็นอัจฉริยภาพนะคะ ชาววันเสาร์นะคะ ได้ไพ่พระอัฏฐนารีศวรเนี่ย บางทีคุณเนี่ยจะเป็นคนที่ ถ้าคุณเป็นผู้หญิง คุณก็จะมีความแข็งกร้าวเข้มแข็งเป็นผู้นำ มากกว่าผู้ชาย ถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณก็จะมีความอ่อนโยนอ่อนไหว เข้าใจจิตใจคนอื่นได้อย่างดีละเมียดละไมลึกซึ้งนะ หรือว่าชาววันเสาร์ที่เข้ามาชมคลิปนี้เนี่ยเป็น เอ่อ คนที่มีความหลากหลายทางเพศนั่นเองนะคะ จะเป็น หญิงหญิงชายชายอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ หญิงรักหญิงชายรักชายนะ เป็นคนที่มีความหลากหลายทางเพศได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ผู้ที่เข้ามาชมคลิปนี้นะ เอ่อ คนวันเสาร์นะคะ มีความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานดี มีความมั่นคงดี และก็พร้อมที่จะเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องนะ คนวันเสาร์ที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ไพ่ตัวตนของคุณพลังงานค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะ ความสำเร็จความอบอุ่น นะคะ ความเป็นผู้ใหญ่ในตัวเองสูงมากนะคะ อะไรที่หยวนหยวนได้หยวนเลยนะ เราดูค่ะ การงานของคุณค่ะ คนวันเสาร์งานเป็นยังไง งานของคุณอาจจะมีอะไรบางอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝัน เออ นะคะ คนวันเสาร์ คุณอาจจะดูแบบว่าอยากพักผ่อนก็ได้นะ เออ นะคะ คนวันเสาร์อาจจะดูเหนื่อยๆ อาจจะอยากพักผ่อน เออ นะคะ บางทีเนี่ยวันไปทำงานคุณอาจจะแบบว่าไม่ค่อยอยากไป อยากจะพักร้อนแล้ว ทำงานมาเหนื่อยทั้งปีแล้ว เออ คิดอยากจะนอนต่อ อยากจะพักร้อน อยากจะรีแลกซ์ อยากจะผ่อนคลาย นะคะ แต่พอบทได้ตื่นมาไปทำงานปุ๊บ คุณก็จะมีความเป็นตัวของตัวเองนะคะ ก็จะมุ่งมั่นตั้งใจในเรื่องของการงาน ใช้สมาธิ ทำงานจริงจัง อย่างคนมีความรู้ อย่างคนที่รู้แจ้ง ในเรื่องของงาน ในเรื่องของธุรกิจ ในเรื่องของกิจการ ในเรื่องหน้าที่ที่คุณทำ คุณก็จะทำได้ดีนะ ชาววันเสาร์อะนะคะ ถึงแม้ว่าจิตใจคุณอาจจะแบบว่า เอ่อ มีเหนื่อย มีอะไรอย่างนี้บ้าง อยากพักผ่อน อยากผ่อนคลาย แต่พอได้ทำงานปุ๊บก็จะสวมวิญญาณเป๊ะเลยนะคะ คุณอาจจะมีเรื่องไม่คาดคิด ไม่คาดฝันในเรื่องของงานนะคะ ชาววันเสาร์นะคะ อาจจะมีอะไรแบบปุบปับฉับพลัน เออ อาจจะต้องไปไหนแบบปัจจุบันทันด่วนนะ หรือมีงานแบบมาอย่างเร่งด่วนเลยให้คุณต้องทำ ให้คุณต้องรับผิดชอบนะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ยจะเป็นดีหรือไม่ดีก็ได้นะ จะเป็นในเรื่องของดีก็ได้นะคะ เออ มีอะไรที่แบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันในเรื่องของงาน งานอาจจะตกมาให้คุณต้องทำ ให้คุณต้องเคลียร์ แล้วต้องส่งแบบปัจจุบันทันด่วนนะ มีอะไรแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันในเรื่องของงาน อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย รวมถึงอาจจะได้รับคำสั่งอะไรมาแบบฟ้าผ่าฟ้าแลบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออ ได้ตำแหน่งแบบฟ้าแลบอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะคะ คนวันเสาร์นะ อาจจะมีเรื่องอะไรที่ทำให้คุณแบบว่าตกใจไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะ หรือว่ามีรายจ่ายเกิดขึ้นในเรื่องของงานก็ได้ มันต้องจ่ายอ่ะ อืม จ่ายแล้วมันได้งานที่ดีขึ้นนั่นเองนะคะ คนวันเสาร์นะ ในเรื่องของงานนะคะ ในเรื่องของเงินล่ะ เงิน เงินใช้สบายๆเลยอะนะคะ คนวันเสาร์ใช้เงินอย่างสบายๆเลย เป็นคนที่มีงานมากกว่าสองอย่างนะ คนวันเสาร์ที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ คุณเป็นคนที่เลือกได้นะ หล่อเลือกได้สวยเลือกได้ในเรื่องของงานก็เช่นเดียวกันนะคะ คุณอาจจะเป็นที่ต้องการในเรื่องของการงานในเรื่องของธุรกิจ ใครตกงานอยู่นะ ในเรื่องของเงินในเรื่องของงานนะ คุณจะแบบมีทางเลือกมากๆนะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ยคือคุณแบบมีเงินเข้ามาสองช่องทาง เออ เงินงานราษฎร์เงินงานหลวงนะคะ แล้วเป็นคนที่มีตัวเลือกเลือกได้ในเรื่องของเงินทองด้วยนะคะ เลือกได้ในเรื่องของเงินทอง เกิดจากบุญกุศลเก่าของคุณนะ คนวันเสาร์เกิดจากการสร้างบุญสร้างกุศลดูแลพ่อแม่ เออ นะคะ จุนเจือครอบครัวนั่นเอง คุณมีเงินใช้จ่ายอย่างสบายๆเลยนะ ในเดือนนี้ โอ้ ใช้จ่ายแบบสบายๆมากๆ ผ่อนคลายรีแลกซ์ นะคะ อยากจะใช้อะไรก็ใช้นะคะ แล้วคุณอาจจะมีโอกาสได้เดินทางไปทำบุญต่อยอดในเรื่องของเงินทองได้ด้วยนะคะ คุณอาจจะมีปันเงินบางส่วนให้ ครอบครัวหรือว่าได้ช่วยเหลือใครบางคนที่ตกทุกข์ได้ยากก็ได้นะคะ เพราะว่าคุณมีเงินเนี่ยล้นหลามเลยนะ คนวันเสาร์นะคะ อาจจะได้เงินจากงานประจำ ได้เงินจากงานพิเศษ งานเสริม งานนั่นงานนู่นงานนี่ หรือว่ามีคนเอาเงินเอาทองมาให้คุณก็ได้ ล้วนแล้วแต่เกิดจากบุญบารมีที่คุณสะสมมาโดยตลอด คนวันเสาร์นะคะ ใช้เงินอย่างสบายๆเลย จะไปทำอะไรได้หมดเลยนะคะ ใช้เงินไปดูแลตัวเอง ใช้เงินไปดูแลในเรื่องของสุขภาพร่างกายความสวยความงาม นะ มีเงินเข้ามาใช้แบบชิวๆอ่ะ เออ คนวันเสาร์ไม่เดือดร้อนนะคะ ในเดือนตุลาคมนะ ความรักคุณเป็นยังไงคะ วันเสาร์ความรักคุณเป็นยังไง อุ๊ย คุณเจอคู่ครองคนรักที่ดีอยู่แล้ว แฟนคุณก็หวงคุณมาก นะคะ นะ ถ้าเป็นคนโสดนะ คุณก็จะเจอเนื้อคู่ เออ เนื้อคู่ที่แบบว่าคู่เรียงเคียงหมอน คู่บุญคู่วาสนากันมานะคะ เขาคนนั้นอาจจะแอบชอบคุณมานานแล้วอะไรมานานแล้ว แอบดูคุณมานานแล้ว แล้วก็แอบหึงแอบหวงคุณด้วยก็ได้ ตามหึงตามหวงคุณตลอด ไม่อยากให้คุณไปไหนอะไรอย่างเงี้ย นะคะ เพราะว่ารักไง นะ คนที่มีแฟนแล้วอะ ส่วนคนที่ยังโสดอยู่นะคะ ยังโสดอยู่คุณอาจจะแบบว่าต้องปลดล็อกอะไรตัวเองบางอย่าง ต้องกล้าที่จะทำอะไรที่มัน เปลี่ยนจากตัวคุณเดิมๆเป็นตัวคุณคนใหม่นะคะ คุณจะได้เขาคนนั้นมาครอบครอง นะ คนวันเสาร์นะคะ ความรักก็ถือว่าดีนะคะ คุณจะได้เจอความรักที่ดี ความรักที่ใช่ คนที่ใช่ คนที่ชอบ เขารักคุณ คุณรักเขา นั่นเองนะคะ ขอให้คุณแบบ เปิดโลกใหม่ๆนะ เปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ เปลี่ยนมุมมองของตัวเองนะ คุณจะได้เขามาครอบครอง ได้เธอ ได้เขาคนนั้นมาครอบครองนะคะ สุขภาพร่างกายเป็นยังไง โอ้โห สุขภาพร่างกายดีมาก นะ ชาววันเสาร์สุขภาพร่างกายดีมาก มีความสุข มีความอุดมสมบูรณ์ นะคะ การงานดี การเงินดี ความรักความอบอุ่น ความเอาใจใส่ในครอบครัวดี ทำให้คุณมีความสุขนะคะ ความสุขเหล่านี้อาจจะทำให้น้ำหนักเกินได้นะคะ เพราะว่ามีความสุขหมดเลยอะนะคะ คนวันเสาร์มีความสุขมากในเดือนตุลาคมนี้นะคะ เฉลิมฉลองกับครอบครัว นะคะ อยู่กับครอบครัวที่มีความอุดมสมบูรณ์ มีความสุข การงานประสบความสำเร็จ ก้าวหน้า เงินทองก็ดี งานก็ดีนะคะ ทำให้คุณมีความสุข มาพร้อมกับน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากบอกอยากเตือนอะไรในเดือน ตุลา โอ้โห นะคะ ชาววันเสาร์นะคะ คุณจะฝ่าฟันอุปสรรคอะไรได้ นะคะ ไม่ว่าจะมีอุปสรรคปัญหาอะไรได้ คุณก็สามารถขจัดปัดเป่าเคลียร์ปัญหาใดๆที่คุณ กังวลได้ นะคะ คนวัน คนวันเสาร์นะ สำหรับคนวันเสาร์นะ ที่ต้องการจะพาลูกพาเต้ามาอยู่ด้วยกัน เป็นครอบครัว เออ หรือบางคนอาจจะ เอ่อ ไปหาลูกหาเต้า บางคนอาจจะเอาลูกเต้ามาอยู่ เออ นะคะ ที่บ้านตัวเองนะคะ ก็สามารถที่จะสำเร็จมีความสุขได้ ไม่ว่าคุณจะคิดหวังอะไรนะ คุณจะสามารถเคลียร์ปัญหาที่ติดขัดอะไรไปได้ มีความมั่นคงเกิดขึ้น คนวันเสาร์อาจจะ มีเกณฑ์ที่จะซื้อบ้านซื้อคอนโดนะคะ หรือว่าลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ นะคะ หรือคุณอาจจะได้ทรัพย์จากพวกหลักทรัพย์เหล่านี้ อาจจะขายที่ขายทางได้ ขายบ้านขายคอนโดได้ ขายที่ดินได้ นะคะ คนวันเสาร์ถือว่า โอ้ ในเดือนตุลาคมนี้ โชคดีมากนะคะ หน้าไพ่สวยงามมากนะคะ มีแต่เรื่องราวดีๆ มีแต่สิ่งดีๆเหล่านี้นะคะ ขอให้ความมั่งคั่งความร่ำรวยนะคะ ความอุดมสมบูรณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับคนวันเสาร์แบบที่ไพ่ขึ้นมาแจ้งข่าวบอกกล่าวนะคะ สำหรับคลิปนี้หมอดาวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ สวัสดีค่ะ